สวัสดีค่ะ ไม่โอ้อะสวัสดีค่ะทุกคน เอาธรรมดาดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ ธรรมดาไป สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับการกลับมาของรายการขวัญเอ๊ยของมาค่ะ มีคนปรบมืออยู่หนึ่งทุกคนเราไม่แน่ใจว่าทุกคนคิดถึงการเปิดกล่องหรือเปล่า แต่เราคิดถึงมาก คิดถึงขนาดที่ว่าไม่เปิดมาแปดเดือน ก่อนอัดเทปนี้ใบกะเพราเพิ่งแบบพี่ไม่กี่เดือนเองแปดแปด กล่องนี้เป็นกล่องแรกของการกลับมาในรอบนี้นะคะ และฉากที่คุณเห็นถ้าคุณไม่สังเกตคุณจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลย และต่อให้คุณสังเกต <laughs> คุณก็จะอาจจะพยายามเห็นการเปลี่ยนแปลงของฉากได้เล็กน้อยนะคะ แต่เสื้อเปลี่ยนค่ะ แต่หลังจากนี้เหมือนกันทุกเทป วิธีการเลือกของการกลับมาแล้ว unbox กล่องนี้ก็คือเป็นกล่องที่ได้มาล่าสุด คำว่าล่าสุดคือได้มาเมื่อประมาณ สามสี่ ชั่วโมงที่แล้ว ส่วนกล่องอื่น ชิ้นอื่นที่เตรียมไว้ไม่มีเวลาเลยค่ะ เอากล่องใหม่เลยแล้วกัน กล่องนี้เป็นกล่องใส่ของอยู่ประมาณสักน่าจะ สามสี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็มาในกล่องไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นก็คือมาจากชื่อของสตูดิโอค่ะ คือ ดับเบิลยู เอ wasculpturestudio แล้วที่มาของการออกเสียงนี้ มันเป็นกิมมิคออกเสียงแบบอื่นไหม ไม่ค่ะ ดับเบิลยู เอ ค่ะ ก็คือชื่อและนามสกุลของน้องที่ทำสตูดิโอนี้นะคะ ใครที่สะสมพระพิฆเนศน่าจะเคยเห็นของสตูดิโอนี้ผ่านตา คือเมื่อกลางปีไปงานกับอาจารย์ตุลไป เรื่องพระพิฆเนศแล้วในงานก็จะมีสตูดิโอเต็มไปหมดเลยค่ะ ของคนไทยที่ออกแบบพระพิฆเนศแล้วไปออกงานร่วมกัน วันนั้นไปกับโจ้บองโก้ด้วยนะคะ ไปขึ้นเวทีกันสามคน ไม่แน่ใจว่าวันนั้นได้เนื้อหากันบ้างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเราได้ figure กลับมา เราสั่งในวันนั้นแล้วได้กลับมาในวันนี้ค่ะ
หนักไหมคะ
หนักค่ะ อาการดิฉันเหรอคะ <laughs> หนักค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ใช้ภูมิยันไว้ โอ้ยหนักแน่นมากเลย นี่ค่ะ กลัวเหมือนกันนะคะ ทั้งกลัวกล่องลื่นทั้งกลัวอันนี้หัก ทำไมต้องโชว์ทุกแผ่นนะ ทุกคน ทำไมกลับหัวไปกลับหัวมาวะฉัน นี่ค่ะ คุ้นไหม ให้ดูแค่นี้น่าจะคุ้น เป็นพระพิฆเนศแก้มแดง เราพูดอย่างนี้กับพระพิฆเนศได้ไหมคะ ได้ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ตุลบอกไว้ว่าพระพิฆเนศเป็นเทพที่เป็นมิตรกับเรามาก เราถึงเห็นพระพิฆเนศในการออกแบบ arttoy ในการออกแบบศิลปะในรูปแบบต่างๆ เยอะ เพราะฉะนั้นสตูดิโอนี้พระพิฆเนศแก้มแดงค่ะ แล้วก็ศิลปินนะคะ ศิลปินก็คือก๊อฟ ถ้าใครได้เคยสั่งสตูดิโอนี้หรือเห็นเขาไปออกงานก็จะเห็นว่ามีก๊อฟกับเชียร์นะคะ ที่จะคอยแบบอยู่ที่บูธ ก็คือเป็นเด็กมอนเรศวรค่ะ เอ๊ะต้องบอกขนาดนี้ไหมคะ แล้วก็เรียนงานปั้นมา ถ้าเข้าไปดูในเพจเขาอะเริ่มต้นจากการแบบเป็นงานปั้นแบบปั้นเสมือนจริงอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ คืองานปั้นแบบงานปั้นเหมือนนะคะ แล้วก็การมาปั้นพระพิฆเนศในรูปลักษณ์แบบนี้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาประมาณเป็นทางการมาก เพิ่งเกิดขึ้นมาประมาณสักสองปีเท่านั้นเอง แล้วก็องค์นี้นะคะที่เราไปเห็นงานเมื่อกลางปี ก็เป็นขนาดที่เพิ่งทำให้ใหญ่ขนาดนี้ ก่อนหน้านี้มีอยู่เราสองขนาดค่ะ อันนี้เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่แบบเราเห็นก็เป็นขนาดที่สามของสตูดิโอเขา คุณคะแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตไม่พูดเพราะว่าใช้สมาธิในการเอาขึ้นมากเลยค่ะ อุ้ยขาดเลยค่ะเนี่ยค่ะระวังมาก
คู่ใหญ่ของเขามันเก้าเซน
ก็บอกว่าไม่คุยไงคะ ไม่กล้าเอาออกอ่ะ
ว่าเราปิดกล่องจบเลยตอนนี้มันก็
มาแล้วค่ะ
ก็ตลกดี
อุ้ยเพลิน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 เขาออกมาเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ หันด้านไหนนะคะท่าน อ๋อ หันด้านนี้
โอ้ย
อ
น่ารักนะ
ื ม
แก้มอมชมพู
ทำไมไม่ตั้งตรงกลาง กลัวไปหมดแล้วว่า อุ๊ย ถูได้ไหมอ่ะ เป็นคนที่ไม่ควรจะเก็บ
ปกติถ้าเป็นของที่มันน่าหวาดเสียวที่พี่ก็ไม่กล้าจับหนูก็ไม่กล้าจับเราจะยังมีพี่เมย์เนาะ
วันนี้เมทัศน์ไม่ขึ้นมาซะด้วย คงรู้แหละว่ากูจะลุงลังมากน่ะ เสียวนู่นเสียวนี่ไปหมด เสร็จแล้วค่ะ อุ้ยตายแล้วได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก และนี่คือพระพิฆเนศจาก ดับเบิลยู เอ Sculpture Studio พร้อมด้วยหนูหนูค่ะ หนูหนูเขามีเป็นองค์เล็ก แล้วเขาก็มีเป็นองค์ที่ขนาดใหญ่ขึ้นมา และองค์นี้เราเห็นตอนกลางปีก็เลยสั่งนะคะ แล้วก็ได้มาทุกคนจะบอกว่าใครที่ชอบความมินิมอล อุ๊ย ถ่ายงาน ใครที่ชอบความมินิมอลนะคะ หรือชอบความพาสเทล หรือว่าชอบลายเส้นที่เป็นโค้งมน ก็น่าจะชอบงานในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเห็นงานในลักษณะแบบนี้ของพระพิฆเนศอยู่หลายสตูดิโอทีเดียว ลองเลือกดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ศิลปินไทยที่ทำ art toy โดยเฉพาะการใช้พระพิฆเนศเป็นองค์หลักในการออกแบบ art toy เยอะมาก ช่วยกันอุดหนุนให้ครบค่ะ ยังจำตำแหน่งดิฉันได้ไหมคะ ในฐานะที่เป็น กูเป็นใครนะ โฆษกเหรอ โฆษกสมาคมคนสะสมฟิกเกอร์แห่งประเทศไทย เรายังคงสนับสนุนให้ศิลปินได้ลองทำงาน และนักสะสมได้ลองจ่ายเงินค่ะ ตอนแรกไปบอกเขาว่าจริงๆอยากได้แบบขาวล้วน ไม่มี
แก้มแดง
สีเออ ไม่มีแก้ม ไม่มีตรงหู ไม่มีแบบ
เขา
ขาวล้วน พี่เมย์บอกที่ชอบเพราะมีสีไม่ใช่หรอ เออ ใช่ใช่ตอนแรกศิลปินก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองทำแบบไม่เติมสีมาให้ก่อน เอาไหม ก็เกรงใจค่ะ ก็เลยบอกค่ะ ไม่ไม่ ไม่บอก บอกเอาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่านี่คือแบบแบบแรกที่แบบเขาทำมาใช่ไหมคะ ก็คือการแต้มสีที่เนี่ยค่ะ ที่แก้มที่ใบหูด้วย หนูก็มีนะคะ หนูนะคะ ไม่ใช่หนู จริงๆพระพิฆเนศเป็นลายหนึ่งเลยของ art toy ที่ใหญ่มากๆมีศิลปินมีสตูดิโอทำเยอะมากๆหลายแบบมากจริงๆค่ะแล้วจริงๆเราเรามีของสตูดิโออื่นๆด้วยนะคะทั้งอุดหนุนมาทั้งเขาให้มาขอบคุณมากค่ะแล้วยังไม่ได้เปิดตอนแรกบอกใบกะเพราไว้บอกว่าเฮ้ยพี่อยากเปิดพระพิฆเนศของทุกสตูดิโอเลยที่เราได้มาที่มีแต่ว่าคือมันทิ้งเวลามาหลายเดือนนะคะมันก็ซ้อนๆกันอยู่ก็เลยไม่ทันละเดี๋ยวยังมีอีกหลายสตูดิโอนะคะว่าจะทำอีกเทปหนึ่งที่เป็นรวมพระพิฆเนศที่เรามีนะคะองค์ใหญ่องค์เล็กองค์ที่เป็นเซตหรือเป็นองค์เดี่ยวนะคะก็รอเลยค่ะเพื่อความเป็นมงคลนะคะเพื่อความชอบและเพื่อขวัญเอ๋ย อี พี ที่กลับมานี้ค่ะ มงคลไหมคะ
เปิดประตูให้เปียกเหรอ
มงคลเปียกเองมงคล
ขอโทษค่ะ
มงคลไหมคะมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยค่ะ
มงคลเปียกเองมงคล
พอใจยังคะ แล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อจะพยายามทำขวัญเอ๋ยให้สม่ำเสมอนะคะเพราะว่ามีของหลายชิ้นที่ดิฉันซื้อมาอยากจะเอาออกมาเล่นเอาออกมาตั้งเอาออกมาหยิบแต่ว่าพอไม่ได้ถ่ายขวัญเอ๋ยก็เก็บไว้ก่อนไม่ได้จับไม่ได้หยิบไม่ได้เห็นไม่ได้เล่นเหมือนคุณทุกคนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาให้สม่ำเสมอคือแปดเดือนครั้งแปดเดือนครั้งนั่นเองค่ะ อุ๊ยเหมือนเหมือนจัดไลฟ์นะบ๊ายบายค่ะอีบ๊ายบายค่ะทุกคน พอเนาะเออน้องน้อง